อ่ะคุณเคสามถุยที่มาร้องเรียนวันนี้อยากฝากอะไรกับใคร
ฝากถึงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
มีใครอีกปะ
ฝากถึงแฟนคลับพรรคส้มทุกท่าน
อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงเขาคุณนักร้องประจำวง
ช่วยกรุณาลดความเป็นด้อมแล้วเพิ่มความเป็นคนสักนิดนึง
พูดมาตรงๆอย่าไปด้อยค่าคนอื่นเขามันสอนให้รู้ว่าคุณอ่ะเป็นคนแบบไหน พูดมาตรงๆเลย
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะที่คุณเป็นนายประกันให้กับคุณตะวัน ผมยังไม่เห็นคุณมาแสดงความรับผิดชอบใดๆต่อสังคม
โอ้ยเดี๋ยวตำรวจเขาจัดการกฎหมายก็มีอีกอย่างคุณพิธาเขา ไม่ได้เป็นนายประกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วลุงดิษครับเคสามถุยด้อยค่าล้อมทมแล้วครับว่าไงครับ
ไอ้ด้อมแดงก็ขาลงนะครับไม่มีใครเชื่อถือไม่มีใครศรัทธาไลฟ์สดก็ไม่มีคนดู
ที่เขามาร้องเรียนกันอยู่อะลุงดิษมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระไหมครับ
พยายามไปร้องเรียนเรื่องนู้นเรื่องนี้คนก็มองไร้สาระกลั่นแกล้ง
ไอ้เรื่องที่มีประโยชน์ต่อสังคมนักร้องพวกนี้เขาชอบทำกันไหมฮะ ลุงดิษ
มีเรื่องอื่นให้ทำเยอะแยะไม่ทำเรื่องที่เป็นประโยชน์บ้านเมืองไม่ทำก็ไปแซะทิมพิธาไปตามจิกตามล้วงตามควัก ซอกก่อนบ่อนทำลายทิมพิธา
นักร้องกลุ่มนี้มีราคาไหมครับ
ราคาก็ตกไม่มีราคา
ลุงดิษครับมีอะไรจะฝากถึงนักร้องจุกจุกจิกจิกกลุ่มนี้ไหมครับ
ไอ้คนกลุ่มนี้นะอยากจะมีคุณค่าเป็นนักร้องมีคุณค่าความเป็นคนก่อนดีกว่าไหมมีคุณค่าความเป็นคนก่อนดีกว่าไหมอยากจะมีคุณค่าเป็นนักร้องให้สังคมเขามองว่าเป็นนักร้องที่ทำประโยชน์ในประเทศชาตินะครับ
ลุงดิษครับมีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับที่ดูอยู่ทางบ้านไหมครับ เชิญเลยครับ
ด้อมส้มอ่ะมาแรงแต่ด้อมแดงอ่ะมันหมดราคาหมดคุณค่าและด้อมแดงตอนนี้ไม่มีจริงแหละมีแต่ด้อมแดงประจำเดือนอันนี้เรื่องจริง